นี่นะคะเพื่อนๆ เข้าสวนวันนี้นะคะ เข้าสวนวันนี้คุ้มคุ้ม <laughs> ได้หลายอย่าง ได้ไข่ได้องุ่นได้เรดิชได้ดอกไม้นะคะ นี่ ไป เดี๋ยวยายจะไปอาบน้ำเลย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยน
Ganz schön schwarz.
ไปเปลี่ยนอะไรนะ ที่ให้แกะใหม่ ไปเปลี่ยนที่ให้แกะใหม่ <laughs> แฟนยายเขาไม่ให้ก้ม ยายก็เลยต้องมาด้วย มาเสียบไอเนี่ย เสียบอะไรนะ เสียบ รั้วให้แกะใหม่นะ เปลี่ยนที่ใหม่ เวลาก้มเสียบนะ หมอไม่ให้ก้ม กลัวแบบว่าเลือดมันจะมาที่แผลนะ ก็เลยไม่ให้ก้ม นะ
Ja, hier.
<laughs>
Hannover.
Enttäuscht, mein Mann hat enttäuscht. Ja, erklär mein Fan sagt du enttäuscht. Sehen du da nicht freut sich, aber gehen Getreide, dann freut sich zu sehr. Und mein Mann enttäuscht. พี่หมื่นก็บอกว่าน้อยพี่หมื่นน้อยใจ น้อยใจเพราะอะไร เพราะว่า เห็นแกะเห็นเข้ามาไม่ดีใจเลย แต่ว่าเห็นอาหารนะ พากันดีใจวิ่งมาใหญ่เลย แต่เห็นเขามาแกะไม่ดีใจเลย น้อยใจ น้อยใจ น้อยใจที่แกะไม่ดีใจ มีการน้อยใจ นี่นะคะ เดี๋ยวขออันเอามาให้เขาอยู่ในนี้ก่อน เดี๋ยวไปเอา ต้องให้เขามาแล้วก็ไปรื้อเอาตะข่ายอีกอันหนึ่งมา เดี๋ยวยายจะให้ดู เห็ด นี่ต้นพรุนที่ยายมาเก็บต้นพรุน นี่ถ้ายายบอกข้างบ้านเนี่ยมาเก็บแล้วนี่ แต่ยายขี้เกียจบอกเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือไม่กินไม่ได้ แห้งแห้งแล้วเนี่ย เห็ดไม่เขาอู้ดูดิ ดูดูดูเพื่อนๆยายไม่สอนอะไรหรอกสอนแต่เห็ดนะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวไปเก็บไข่ ไม่เป็นไรแกะมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปเก็บไข่ วิ่งแล้วนะ แฟนยายเขางอน งอนแกะ งอนแกะ
Hier, komm.
งอนแกะ
Komm, komm, komm.
งอนแกะ Komm her.
Komm.
Nee, ich rot Kiste, Moment. Ich rot Kiste erstmal. มาแล้ว เอากระบะสีแดงมาหลอก <laughs> เพราะว่าจะอาหารมัน พอเห็นกระบะสีแดงก็จะเป็นอาหารไง เอามาหลอก อย่าไปกินเห็ดนะ กินหญ้า ห้ามกินเห็ด เดี๋ยวไปช่วยแฟนยายถอนตะข่ายก่อนนะ เอาถอนตะข่ายตรงนี้ไปเสียบตรงนู้น <laughs> ยายเอาหมวกมาให้แกใส่ <laughs> เมื่อกี้อากาศมันร้อนแล้วไม่ยอมใส่หมวก เมื่อยหลายเด้อ เอ้ย ดูสิ มันน่าสนุกไหมนั่น <laughs> อาชัดแช่ <laughs>
Sieht schlimm aus, mit den Hut und die Flachbohren.
นี่ sieht gut aus. <laughs> เออ ดูดิ มันบรรยากาศมันอยู่ในแดดมันร้อน ทำงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะรดน้ำผัก เดี๋ยวยายจะขอรดน้ำผักแป๊บนึง นั่งอยู่ในร่ม ในร่มมันเย็นสบายดีจังเลย แต่ว่าในอากาศในแดดมันร้อน ดูสีเสื้อสีสดใส <sighs> ดูไหมนะ ดูไหม วัด <laughs> Sagen mal Thai. What die Dankeschön, wo die alles wünsche, alles gut, alles viel, viel Glück. ขอบคุณครับ พูดไทย พูดไทยมา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับ
ขอบคุณครับสำหรับ
คำอวยพร
คำ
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 อวยพร
อวยพร
Perfect. <laughs> ที่เป็นห่วง
ที่เป็นห่วง
Okay, jemand hat gesagt, du sprechen kein Thai. Sprechen Thai gut, aber Kamera weit weg, hören ja, nein, hören mal.
มารดผักเสร็จแล้ว5 โมงแล้วเพื่อนๆอยากจะมาตัดดอกไม้ โอ้ยนี่มันใหญ่โพด ตัดดอกไม้เดี๋ยวจะถอน แรดิชไปฝากเขามั่ง มันเยอะเกินนี่ใหญ่โพด มันเยอะเกินกินไม่ทัน เดี๋ยวจะถอนไปฝากเขามั่ง ไปแจกแจก แจกแจกกันกิน เดี๋ยวจะถอนแรดิชเดี๋ยวจะตัดดอกไม้เดี๋ยวจะพาไปตัดองุ่น จริงๆเขาก็ไม่ได้เอาไปฝากกันหรอกเพราะว่า เขาไม่ได้ เลี้ยงฉลองอะไรใหญ่โตนะแค่เพื่อนที่เล่นกีฬาด้วยกันนะเนาะเหมือนกับว่า เวลาใคร วันเกิดก็เอาพวก ไวน์ พวกขนมขบเคี้ยวไปนั่งกินนั่งคุยกันเฉยๆนะ เดิน หลังจากเดินเล่นกีฬาเสร็จ แต่พอดีวันนี้เขา ไม่เดินเขาว่ามันร้อน เขาก็เลยว่า ให้ไปที่บ้านเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูอันนี้ <laughs> แถวนี้มันขึ้นเองนะเพื่อนๆยายไม่ได้ปลูกนะ มันขึ้นจากเม็ด แต่ว่ายายรดไอ้นั่น รดราสเบอร์รี่นะปลูกราสเบอร์รี่มันก็เลยขึ้น รดน้ำ ถ้าไม่รดน้ำมันก็ไม่ขึ้นหรอกเนาะ รดน้ำราสเบอร์รี่ มันก็เลยขึ้นโอ้ยนี่ยาไม่ถอนหรอก เสียดาย เอาไว้ถอนให้ไก่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ ยายก็มาจัดการถอนแถวนี้แหละยา ถอนตรงสตรอเบอรี่เสร็จแล้ว นี่สุกินีมันขึ้นเองนี่ สุกินี ขึ้นเอง ไปเก็บไปถอนที่อื่น ดูอันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่มาล่ะ โอ้ ดินมันแข็งโอ้ย มันมีหัวอีก <laughs> มันมีหัวอีกอันนึง ลงไป นี่ นี่ โอ้ยเพียบเลยเนี่ยอันนี้ต้นเล็กๆอันนี้ปลูก นี่ ต้นเล็กๆหัวเบ้อเลย นี่ โอ้ยเดี๋ยวยายขอถอนก่อนเด้อเดี๋ยวถอนเสร็จแล้วจะไป ตัดดอกไม้ ตัดดอกไม้ตัดองุ่น นี่ ไม่ถอนก็แก่ เดี๋ยว จะตัดใบออกเอาใบไปให้ไก่ ไปเก็บไข่ นี่เพื่อนๆสวยเนาะล้างน้ำเสร็จแล้วไปเดี๋ยวยายจะเอาไปเก็บไข่ เดี๋ยวไปถอนยานิดนึงจะเอายาไปให้ไก่แล้วก็เก็บไข่กัน ยาตรงที่ถอนเรดิสเมื่อกี้นั่นแหละ6 ฟองนะคะ3 วัน 6 ฟอง อันไหนเก่าอันไหนใหม่ล่ะน่าจะอันนี้แหละเก่า เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ นี่อันนี้ 3เก็บผิดซ้วยเลย ไข่เน่า อันหนึ่งนั่นสงสัยจะเน่าแล้วแหละ ไปตัดองุ่นตัดดอกไม้จะอาบน้ำแล้วร้อนร้อนเพื่อนๆ เดี๋ยวไปตัดดอกตะไคร้ก่อน นี่นะคะเดี๋ยวไปตัดองุ่นแล้วก็ตัดดอกไม้หน้าบ้านอีกหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวเขาไปตัดก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวจะตัดดอกนี้นี่ดอกนี้อยู่ใน แจกันได้นาน เนาะ ยายขอตัดก่อนเด้อเดี๋ยวจะพาไปตัดองุ่น นี่ ไปตัดองุ่น นี่นะคะ ต้องไปเลือกเอาพวงที่ พอได้หน่อยพอได้หน่อยเนาะ เอาแค่องุ่นอย่างเดียวเพื่อนๆอย่างอื่นไม่เอาหรอกพวกแอปเปิลพวกอะไรนะไม่รู้ว่าเขามีต้นหรือเปล่า เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ทำไม คือมันไม่มีใครเขาเอาไปให้หรอก มีแต่ยายส่วนมากนะที่ยายเห็นนะ ห้าหกคน ส่วนมากนะ มีแต่ยายเป็นคนเอาติดไม้ติดมือไป จนบางทีข้างบ้านชอบย้ำยาย ไม่ต้องเอาอะไรไปนะ ไม่ต้องเอาอะไรไปนะ <laughs> บางทีเขาชอบย้ำ เนาะแต่มีแต่ยายเนี่ยติดไม้ติดมือไป ก็อันนี้มันเป็นของในบ้าน คือเหมือนกับว่าข้างบ้านเขาย้ำแบบว่าไม่ต้องซื้ออะไรนะ ไม่ต้องซื้ออะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เราไม่ได้ซื้อเนาะเราเอาในบ้านเรา นี่นะคะเพื่อนๆ เข้าสวนวันนี้นะคะ เข้าสวนวันนี้คุ้มคุ้ม <laughs> ได้หลายอย่าง ได้ไข่ได้องุ่นได้เรดิชได้ดอกไม้นะคะ นี่ ไป เดี๋ยวยายจะไปอาบน้ำแล้วยายก็จะไป เอาใส่กล่องใส่กล่องเนาะเดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนไข่ไม่ได้เอาไปนะคะ ไม่เอา เอาแค่องุ่นดอกไม้ แล้วก็เรดิช แล้วยายก็จะมีแก้วที่ยายสกรีนเป็นรูปเขา ไปฝากเขา ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ นี่แหละชีวิตแบบพอเพียงอยู่บ้านนอกสบายเนาะเพื่อนๆเนาะ เวลาไปไหนก็มีของติดไม้ติดมือเนี่ยเก็บในสวนไปไม่ต้อง อะไรมาก 5 โมงกว่าแล้วจะ6 โมงแล้วไป นี่นะคะเพื่อนๆ เข้าสวนวันนี้นะคะ เข้าสวนวันนี้คุ้มคุ้ม <laughs> ได้หลายอย่าง ได้ไข่ได้องุ่นได้เรดิชได้ดอกไม้นะคะ นี่ ไป เดี๋ยวยายจะไปอาบน้ำแล้วยายก็จะไป เอาใส่กล่องใส่กล่องเนาะเดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนไข่ไม่ได้เอาไปนะคะ ไม่เอา เอาแค่องุ่นดอกไม้ แล้วก็เรดิช แล้วยายก็จะมีแก้วที่ยายสกรีนเป็นรูปเขา ไปฝากเขา ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ นี่แหละชีวิตแบบพอเพียงอยู่บ้านนอกสบายเนาะเพื่อนๆเนาะ เวลาไปไหนก็มีของติดไม้ติดมือเนี่ยเก็บในสวนไปไม่ต้อง อะไรมาก 5 โมงกว่าแล้วจะ6 โมงแล้วไป